กดอัดดีกว่า
หรือจอร์จอยากเป็น decoy ครับ
เอามาเลยครับโยน
ให้จอร์จ
satchel ติดตัวผมครับผมวิ่งเลยล่อครับ
เข้าไปจีฮัทเลย จีฮัทคือคำตอบ
ใช่ครับ
ใช่
ตั้นจะมาโอเค
แหวมแหลนเว้ย
อ้าวใครหายไปคนหนึ่ง
ยังไม่โหลดนะครับ
รายงานปิงก่อนเล่นนะครับ สองร้อยสามสิบ โดยประมาณนี้คือปิงของผมในก่อนเล่น
เอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยผมแหลกว่ะ
พี่ปิงทุกคนอ่ะสองร้อยหมดอ่ะ
ปิงสองร้อยกันทุกคนนะ
ทีบอร์ดแบนสองร้อยกว่าหมดครับ เป็นตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว
ตอน
มีหน้าทำไมแม่งเกมตะกี้
จอเขา จอเขาที่บอดแบนเหรอ
เปล่าเปล่าผมปิงร้อยกว่าเนี่ย ผมใช้ทู
อะไรวะ
บึ้มแม่งไปเลย แหลกสัสๆเลยครับ
เฮ้ย โอ้โห โอ้โหแม่งแคมป์ไซเชลอยู่ข้างบนน่ะโคตรทุเรศเลย
เนี่ยที่ฉันใช่ไหมเนี่ย ผมหาไพลอตไม่เจอ
ใช่จ้ะ
พี่จะมันจะมีขอนไม้อันหนึงอ่ะที่มัน
เอาไป
เฮ้ยผมเห็นแล้ว
พาด ที่มันขอนไม้พาดอ่ะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างล่างวะเนี่ยโอ้โห
อุ้ย เชี่ย เอ้ยเจอกูหน่อยได้มา
มองแทบจะไม่เห็นอะไรเลย
อยู่ไหนวะ
โอ้นี่ไงมันลอยมาแต่ไกลเลย
อุ้ย เดี๋ยวก่อน อ๋อโอเค โอเคกูเก็ต
อือหือ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้แม่ง
shotgun อย่างเดียวเลยพี่
แม่งไม่ใช่เจ้า
shotgun สามคนอ่ะ
ด่านนี้แม่งไม่ได้มาเพื่อคนวอลันอย่างเดียวมาเพื่อคนแคมป์เลยครับ
โอ้โหมันแคมป์ได้สุดยอดอยู่แล้วแต่อันเนี้ยแม่งกว้าง
โอ้ ไปละ ผมยังไม่ได้อีกแล้วอ่ะ โอ้โดนเก็บอีกแล้ว
ไม่เป็นไรครับตาแรกๆครับ
เดี๋ยวยังไม่เจอกระต่ายกับโซฮานเวอร์ชันอัพแพดนะเนี่ย
ยังครับ
ใช่ไหมครับโซฮาน
ผมไม่มีอะไรจะพูดครับตอนนี้
ตัวอ่าน
ตายเอาตายเอาเลยครับ
จะบอกว่าท่านเมื่อไหร่ในทีมมีผู้หญิงนี่ ระดับการเล่นนี่ เหนือชั้นขึ้นเยอะเลยครับ
มันเรียกหุ่นแล้วว่าพี่ เหนื่อยแล้วงานนี้
ออบิทอยู่ออบิทนั่งลงฮะ ไม่ใช่ ไปไหนล่ะเอา
โดนช็อตตายเลยครับ
กลางสมรภูมิจ้ะ
รอเรียกไททันนะครับอย่าเพิ่งเรียกกันนะ
ผมเรียกแล้ว
ผมเรียกไปแล้วครับ
อ่ะผมจะรอเรียกด้วยคนนะ
อ้าวเวนติด เฮ้ยแม่งโหแม่งรู้ดีจังวะ แม่งผมติดเว้ยไปไหนไม่ได้เว้ยมันหันหลังให้หุ่น มันหันหลังให้กำแพง
เหี้ย
พี่อาร์มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครัช ต้องต้อง สวัสดีครัชนะ
last shot ครับ
ลาสช็อตเลย
อ้าว มีใครจะออกไททันพร้อมผมไหมครับ
เต็งว่ะที่โหล มาเลยจ้ะ ไม่ไหวแล้ว
โอ้ทีนู้นแม่งใช้สมาธิตอนแคมป์ว่ะตุ๊ดว่ะ
มามามา
แคมไม่พอแม่งใช้ shotgun แคมอีกโอเค เติมหน่อยดิมา
รู้ครับจังหวะนี้ได้ไททันผมกดอย่างเดียว
กว่าจะตายโอ้โหหมดแม็กอะ
หมดแล้วผม
เต็มแล้วใช่ไหมครับ
ผมแหลกมากเลยว่ะ
ครับ
เต็มเต็มอยู่ครับอยู่ครับ
ครับเต็มครับ โอ้คนมันเต็มด้วยดิฮะทีนี้
ไม่เป็นไรครับ
โอ้แหลกอย่างนี้ไม่ไหวว่ะ ยิงมันหมดแม็กเลยนะกว่ามันจะตายเนี่ยแล้วผมจะไปสู้ใครได้วะ
ต้องเล่นโหมดธรรมดาพี่ อันนี้เหมือนมันไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เซิร์ฟซีอ่ะ
เออ แย่ว่ะ
เอา ออฟไลน์อยู่เหรอ
ปิงมาตรฐานแม่งสองร้อยกว่าดอลเอ้ยไม่ใช่สองร้อยกว่าดอล
สองร้อยกว่าดอลเลยพี่
สองร้อย ไม่ผิดครับ
แพงนั่นแหละปิงเนี่ย
ได้
ครับปิงแพงครับ
ใช่
ปิงทะเลป่ะครับ
ปิงทะเล ผีทะเลได้ไหม
อืม
เก็บบอทก็ได้วะไม่มีคนให้ยิงอ่ะ
โอ้โหกว่า satchel ผมจะระเบิด <laughs> กดไปนับถอยหลังประมาณหนึ่งวิ นิดนิด
ไปช่วยเพื่อนแล้ว
ผมไม่เจอไพลอตเลยวะยิงแต่บอท
กด ไอ้ ห่า
Damage core online.
กดตั้งนานกว่าควันจะออก
Warning, damage core activated.
เก็บยังจอร์ด
You now have increased damage
เก็บแล้วครับ
โอเคโอเค
output.
โอ้โหมีข้างบนอีก
Warning,
สมากิซ่อนแคมปิ้งว่ะโอ้โหเชื่อเขาเลยมันอยู่บนขอนไม้ครับ
reactor overload.
ขอนไม้เหรอครับ
ครับขอนไม้พาดพาด
เปรียบกับพี่เป็นแค่คนไม้ร้องเพลงโชว์แม่งเลยครับช่วยด้วยครับซาซากิช่วยผมด้วยครับ
ที่ยืนได้
อะไรวะ มันแหลกได้อย่างเหลือเชื่อ
เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากเลยพี่
เออ ผมโดน ผมว่าผมโดนไอ้ Strider ตัวนั้นฆ่าตายไปแล้วอะ แต่แบบมันเดินทะลุตัวผมไปเลยอะ
ทางเขาก็จะเห็นเราแหลกด้วยนะมั้ง
ฝั่งเขาปิงแต่บางทีเราก็ปิงเก้าสิบนะพี่แต่เขาปิงสองร้อยบ้างก็มีนะบางทา
โอ้ยิง หมดแม็กอะ เอาจริงๆ ผมยิงหมดแม็กอะกว่ามันจะตายอะ
ปิงสองร้อยนี่มัน delay เท่าไหร่วะศูนย์จุดสี่ไหม
ตายห่า
Control transferring to pilot. Warning, threat level high. Warning, multiple Titans engaging.
ไม่เจอ pilot เลยว่าแปลก
นะตามโดนาโต้ไททันยิง เสียชาติเกิดจริงเลย
อืมตามเมื่อกี้ผมโดนกันถีบนี่ผมคงไม่ได้เกิดแล้วครับ
ทำไมมันหายากจังวะพวกบอทไอ้พวก pilot เนี่ย
อ่ะดูซิมาวัดกัน ใครจะยิงสี่สิบมมแม่นกว่ากันมา
Damage core online.
อ๋อ
ชนะแล้วใช่ไหม
วิ่ง
เฮ้ยโอ้โห ผมตาย
ใครอยู่ในบ้านอ่ะ เออ นั่นน่ะ คนหนึ่ง ไปไหน ยังไม่ตาย ไปไหนแล้ววะ มันก็ยังอยู่อะ
ได้อีกหนึ่ง ได้อีกสอง triple ที triple kill
ไปยิงยานมันดีกว่าครับ
ระเบิดบึ้มบึ้มครับ
บึ้มบึ้มบึ้ม
อุ้ย
อุ้ย
ไอเหลือสองคนลองไล่ดูฮะ
รู้สึกว่าโดนยิงนะครับ
เหลืออีกหนึ่งฮะ
ทำไมทำไมยานมาอยู่ตรงนี้ล่ะ
เกม
เรียบร้อย ยานแม่ง มาให้ฆ่าชัดๆอะจอดตรงเนี้ย
เออ ถ้าทีมฝั่งตรงข้ามไปหมดรู้สึกยานจะไม่ได้รับ damage อะไรเลยนะ
ใช่จ้ะ